วันนี้มีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ เรื่องของเวลาในการดู time zone ของแต่ละสกุลเงินนะคะ เหมือนที่ทราบกันอยู่เนาะ ใครที่เทรดมานานทราบอยู่แล้วนะคะ ว่าตลาด Forex นะคะ มันขับเคลื่อนด้วย แปด สกุลเงินหลักนะคะ ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเวลาเนี้ย สกุลเงินเนี้ยมันกี่โมงกี่ยามนะคะ ถ้าจะให้ง่ายนะคะ อ่ะสำหรับคนที่ใช้ iPhone นะคะ แต่ Android ก็เดี๋ยวลองๆไปหาเซตกันดูเนาะ ถ้า iPhone นะคะ มันจะอยู่ตรงหน้าจอเรานะคะ ไปรูปนาฬิกานะคะอ่ะให้เรากดเข้าไปนะคะ ทีนี้พอเรากดเข้าไปนะคะ มันจะมีเครื่องหมายบวกนะคะ ให้เรากดเครื่องหมายบวกลงไปนะคะ อันดับแรกให้เราค้นหา Bangkok Thailand บ้านเราก่อนเนาะ เพราะว่ามันจะได้เวลาที่เราดูเวลามันจะได้ง่ายๆนะคะ อ่ะแล้วทีนี้เรากดเครื่องหมายบวกต่อไปนะคะ มันจะเป็นประเทศแรกหรือสกุลเงินหลักแรกนะคะ ก็คือนิวซีแลนด์ ถ้านิวซีแลนด์บางครั้งพิมพ์ตรงๆมันอาจจะไม่เจอนะคะ ลองลองพิมพ์เมืองหลวงเขาดูก็คือ โอ๊กแลนด์นะคะ อ่าเจอละ ทีนี้เราก็กดเข้าไปนะคะ มาละ แล้วหลังจากนั้นก็กดบวกอีก ต่อไปเป็น เอ ยู ดี นะคะ เอ ยู ดี ก็คือออสเตรเลีย เหมือนที่บอกว่าบางครั้งพิมพ์ประเทศอาจจะไม่เจอ ลองพิมพ์เมืองหลวงนะคะ เมลเบิร์น อ่าเจอแล้วค่ะนะคะ ต่อไปกดเครื่องหมายบวกอีก พอ เอ ยู ดี ปุ๊บ ก็จะเข้าสู่ เจ พี วาย นะคะ เจ พี วาย ก็โตเกียวนะคะ
บ้านดีไหมโอเคไหมห้องดีไหม
เค วายโตเกียวนะคะ พอโตเกียวปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นเรากดเครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็ประเทศจีนนะคะ ก็เป่ยจิง B E I อ่าได้ละค่ะ ก็กดเข้าไปเนาะ แล้วหลังจากนั้นเราก็กดเครื่องหมายบวก พอจีน ทำไมเราถึงต้องมีจีนด้วย จีนไม่ได้เทรดนี่นา ก็คือจีนนะคะ เดี๋ยวมันจะมีพ่วงในเรื่องของทองคำตลาดเช้านะคะ พอเราได้จีนมาปุ๊บ เราก็กดเครื่องหมายบวกต่อ พอกดเครื่องหมายบวก ทีนี้นะคะ มันจะมีในส่วนของ อี ยู อาร์ หรือ Eurozone นะคะ Eurozone เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย หก ประเทศนะคะ แต่ทีเนี้ยเราไม่ต้องพิมพ์มาทั้งหมดก็ได้ เพราะเวลามันก็จะไม่ได้ต่างกันมากนะคะ เราเลือกมาสักประเทศหนึ่งก็ได้นะคะ เลือกอิตาลีก็ได้นะคะ ก็มิลานนะคะ ก็เลือกเมืองหลวงเข้ามาก่อน อ่ะมิลานนะคะ อันนี้คืออิตาลีก็คือ อี ยู อาร์ นะคะ พอ อี ยู อาร์ ปุ๊บก็จะเป็น ซี เอช เอฟ นะคะ ซี เอช เอฟ เราก็เอาซูริกก็ได้ค่ะ เนาะ เพราะเคยไปซูริกก็เลือกซูริกนะคะ อ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็บวกต่อไป ซี เอช เอฟ เสร็จแล้วต่อด้วยอะไรคะ ต่อด้วย เงินปอนด์ของอังกฤษนะคะ ปอนด์ของอังกฤษก็คือลอนดอนนะคะ อ่ะ เราก็พิมพ์เข้าไปนะคะ แล้วก็กด แล้วหลังจากนั้นก็กดเครื่องหมายบวก พอลอนดอนปุ๊บก็เข้าอเมริกานะคะ อเมริกาก็เป็นนิวยอร์กนะคะ นิวยอร์กนะคะ อ่า นิวยอร์ก อเมริกา ก็กดเข้าไป แล้วก็กดบวกต่อไป พออเมริกา ยู เอส ดี ปุ๊บ แล้วก็ตบท้ายด้วย ซี เอ ดี หรือแคนาดานะคะ แคนาดา แคนาดาก็คือ ออตตาวา อ่า ได้แล้วค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ เวลานะคะ เวลาตรงนี้ค่ะ มันจะทำให้เราเห็นภาพชัดนะคะ เวลาที่ตลาดมัน run นะคะ ตลาดโลกมัน run ค่ะ มันจะไล่เรียงกันไปแบบนี้นะคะะทุกคนดูตัวแรกโอ๊กแลนด์ ตอนนี้เขาบ่ายสามยี่สิบสี่ เมลเบิร์นออสเตรเลียบ่ายโมงยี่สิบสี่ ญี่ปุ่นสิบ สิบเอ็ด อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้จีน สิบโมง มิลานหรือ อี ยู อาร์ ตีสามนะคะ ซูริก ซี เอช เอฟ ก็ตีสามนะคะ อังกฤษนะคะ หรือ จี บี พี อะค่ะ ตีสอง นิวยอร์ก ยู เอส ดี สี่ทุ่ม ออตตาวาหรือแคนาดา สี่ทุ่ม ตรงนี้แหละค่ะ ถ้าเราจะเทรด เห็นไหมคะว่าตอนนี้ถ้าเราจะไปเทรดเงินปอนด์ ก็ไม่ใช่เนาะ เขายังหลับยังนอนกันอยู่ แล้วก็นิวยอร์ก ออตตาวาเขาก็จะจะห้าทุ่มแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอ ซี เอช เอฟ ก็ตีสาม อี ยู อาร์ ก็ตีสาม ถ้าเป็นไปได้ช่วงเช้า ถ้าเป็นไปได้เราก็ดูทางฝั่งเอเชียนะคะ ถ้าช่วงเช้าเราจะเทรดทองคำเราก็ต้องดูตลาดว่าจีนเขาเปิดกี่โมง เมื่อไหร่ก็ตามที่จีนเปิดตลาดมันก็จะทำให้ตลาดทองคำอะค่ะวิ่งไปด้วย ช่วงเช้าทองคำจะวิ่งสวนกับตลาดจีน พอช่วงกลางคืนทองคำก็จะวิ่งสวนกับดอลลาร์นะคะ เพราะแต่ละพอเพราะแต่ละอย่างมันบิ๊กบึ้มนะคะ อันนี้เอาไว้เป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่รู้แล้ว ก็ไม่เป็นไรเนาะก็แชร์ลิงกันสำหรับคนที่อาจจะยังไม่รู้ตรงนี้นะคะ